ในอาณาจักรนาคใต้ผืนน้ำลึกแห่งหนองหาน มีนาคีผู้เลอโฉมองค์หนึ่งพระนามว่า พระนางมัลธิรานาคินี พระราชธิดาพญาศรีสุทโธนาคราช และพระสนมศรีประภานาคินี พระนางมีพระวรากายสีเขียวมรกต และมีพลังเวทมนต์นาคาที่สืบทอดมาจากพระบิดา วันหนึ่งพระนางมัลธิรานาคินีได้ขึ้นมาพักผ่อนยังธารน้ำตก พระนางได้พบกับพญากุลคัน นาคหนุ่มผู้มีพระวรากายสีขาวบริสุทธิ์ดังแสงจันทร์ ซึ่งมีกำเนิดจากดินแดนนาคทางทิศตะวันออก ทั้งสองนั้นมีวาสนาต่อกัน จึงบังเกิดความรู้สึกพึงใจตั้งแต่แรกเห็น แต่เนื่องจากชาติกำเนิดที่แตกต่าง พญาศรีสุทโธนาคราชจึงไม่อาจยินยอมให้ทั้งสองอยู่ร่วมกันได้ เพื่อพิสูจน์ความรักและความซื่อสัตย์ที่มีต่อกัน พญาศรีสุทโธนาคราชจึงกำหนดบททดสอบ พระองค์สั่งให้ทั้งสองเดินทางสู่ดินแดนเวียงคำทมิฬ ดินแดนอาถรรพ์ที่แม้แต่นาคผู้แข็งแกร่งยังต้องหวาดกลัว เป็นดินแดนแห่งคำสาปของเหล่าพญานาคที่เคยท้าทายอำนาจขององค์อินทร์พระเจ้าผู้ครองสวรรค์ ภายในเวียงคำทมิฬเต็มไปด้วยม่านหมอกและเงามืด พระนางมัลธิราและพญากุรคันนาคราชต้องพบกับเหล่าภูตพรายที่วนเวียนอย่างไม่มีวันสงบ พวกภูตพรายนี้เป็นวิญญาณนาคที่ถูกสาปด้วยบาปแห่งความทะเยอทะยานและการทรยศ พระนางมัลธิราและพญากุรคันต้องเดินทางฝ่าฟันพื้นที่อันแฝงด้วยคำสาปแห่งรัตติกาลนิรันดร์ที่ทำให้ดวงตาของพวกเขามองเห็นภาพลวงต่างๆไม่รู้จบ ระหว่างทางนั้นพวกเขาได้พบกับเจ้าแม่จันอุสาผู้เป็นเทวีแห่งแสงสว่างและราตรีผู้มีร่างกายงดงามด้วยแสงสีเงินนวล ดวงตาอ่อนโยนแฝงด้วยความลึกลับ แต่เธอเป็นผู้คุมกฎเกณฑ์แห่งเวียงคำทมิฬ เจ้าแม่จันอุสาตัดสินใจยื่นข้อเสนอให้ทั้งสองต้องผ่านการทดสอบความซื่อสัตย์ต่อกัน หากฝ่ายใดหลงในภาพลวงตาของภูตพราย หรือหวั่นไหวต่ออำนาจและความเย้ายวนในดินแดนแห่งนี้ จะต้องถูกคำสาปให้กลายเป็นภูตพรายเช่นเดียวกัน พญากุลคันนาคราชเริ่มถูกภาพลวงตาของภูตพรายล่อลวงให้เห็นพระนางมัลธิราแปรใจไปอยู่กับพญานาคอื่น นั่นทำให้เกิดความทุกข์ใจและความสงสัย แต่เขายังคงมุ่งมั่นในใจว่าความรักของเขาต้องมั่นคง พระนางมัลธิราเองก็ต้องเผชิญกับภาพของพญากุรคันที่ยอมละทิ้งเธอเพื่ออำนาจและความยิ่งใหญ่ แต่เธอก็เลือกที่จะยืนหยัดมั่นคงในคำสัตย์ของพวกเขาทั้งคู่ เมื่อทั้งสองได้ผ่านการทดสอบ เจ้าแม่จันอุสาจึงเปิดประตูทางออกจากเวียงคำทมิฬ พร้อมกับการอวยพรให้ความรักของพวกเขาได้รับการคุ้มครอง เมื่อพวกเขาทั้งสองได้เดินทางมาพบกับพญาศรีสุทโธนาคราช พระองค์นั้นได้ทรงเห็นความกล้าหาญและความซื่อสัตย์จึงได้ยอมรับทั้งคู่ให้ได้อยู่ร่วมกัน ทั้งสองนั้นมีบุตรและธิดาร่วมกันสามพระองค์ และเมื่อหมดอายุขัยในเมืองนาคพระนางมัลธิรานาคินี ก็ได้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารสืบต่อไป และนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวในอดีตชาติของลูกค้าที่มาให้อาจารย์กบวาดและสื่อองค์ให้นะคะ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยาน ยินดีที่ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้กับลูกค้าทุกท่าน เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ ฝากกดหัวใจกดติดตามและกดแชร์คลิป เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ